สำหรับตัวของคำถามในวันนี้นะครับ ก็คือในแต่ละเดือนนะครับ เราจะมีการยื่นเสียภาษีที่เป็นรายเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภคดหนึ่งสามห้าสามหรือหรือตัวของภพสามศูนย์นะครับ แบบพวกนี้นะครับ กรณีถ้าเกิดเรามีการยื่นไปแล้วนะครับ แต่เราจ่ายเงินไม่ทันนะครับ เช่นวันที่ สิบห้า หรือ ยี่สิบสาม นะครับ อย่างนี้เราต้องไปยื่นแก้เป็นกระดาษหรือไม่นะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าในตัวของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเป็นแค่ว่าการยื่นจ่ายไม่ทันนะครับ กรณีถ้าเกิดเรายื่นจ่ายไม่ทันนะครับ เราก็สามารถยกเลิก ต้องไปยกเลิกแบบที่ยื่นก่อนนะครับ เพื่อที่ให้มันไม่บันทึกตัวของข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ เช่น ถ้าเกิดเรายื่นเป็นปกติก็ไปยกเลิกรอบปกตินะครับ แล้วให้ยื่นเข้าไปใหม่นะครับ พอยื่นเข้าไปใหม่แล้วก็ทำจนเสร็จขั้นตอนนะครับ ตัวของระบบออนไลน์ก็จะคำนวณตัวของค่าปรับนะยื่นแบบล่าช้า แล้วก็ตัวของเงินเพิ่มให้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้จะมีประเด็นใดบ้างนะครับ ที่ต้องไปยื่นเป็นกระดาษนะครับ จะมีประเด็นกรณีถ้าเกิดยื่นผิด แล้วก็มีการชำระไปแล้วนะครับ เช่น ยื่นของเดือนสิบนะครับ แต่มันดันเป็นภาษีของเดือนสิบเอ็ดนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับ ต้องไปยื่นกระดาษนะครับ แล้วก็ไปแจ้งให้กับทางกรมสรรพากรนะครับ กรณีถ้าเกิดชำระแล้ว แล้วต้องไปทำเรื่องขอคืนเงินด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การขอคืนเงินนะครับ จะมีตัวของค่าปรับนะครับ โทษทีนะครับ ตัวการขอคืนเงินนะครับ ก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบเอกสารนะครับ ต่างๆนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขแบบนะครับ กรณีถ้าเกิดมีการชำระเงินไปแล้วนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ในตัวของคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ